สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาชวนทุกคนเข้าครัวอีกแล้วนะคะ มีแต่เมนูเด็ดๆนะคะวันนี้ พร้อมพร้อมพร้อม ทำเสร็จทุกเมนูแล้วนะคะเมนูสุดท้ายปลาเห็ดนะเครื่องปรุงพร้อมแล้วนะคะ ปลาเห็ดโบราณไม่ได้ทำแบบนี้นะคะที่บ้านแม่นะแม่จะไม่ใส่ถั่วนะคะ แล้วก็จะใส่กะเพราไม่ได้ใส่ยี่หร่าแต่ยี่หร่าเราเยอะนะ ในนี้นะคะนี่ปลาสับพี่มิกสับจนเนียนเลยอะ่ะไข่2 ฟองนะคะพริกแกง ใบมะกรูดซอยเทลงไปแล้วก็ถั่วนะคะที่มีเพิ่มเติมเพราะพี่มิกบอกว่าใส่ถั่วลงไปด้วยดีกว่า เหมือนปลาเห็ดโบราณกับทอดมันสมัยใหม่นะคะทอดมันสมัยใหม่จะใส่ถั่วปลาเห็ดโบราณจะไม่ใส่ เพื่อสุขภาพพุงนิดนึง และแป้งข้าวเจ้านะคะที่บ้านกุ๊กไก่ใส่นะนิดนึงนะคะนี่ประมาณช้อนโต๊ะ ที่อื่นใส่หรือเปล่าไม่รู้แต่บ้านกุ๊กไก่ใส่นะที่แม่สอนทำที่ทำกินกับแม่มาตลอดจะใส่นะคะ เหมือนห่อหมกอะห่อหมกนะที่อื่นเขาบอกเขาไม่ใส่แป้งที่บ้านกุ๊กไก่ใส่นะคะ แล้วก็ คลุกเคล้านวดเลยนะคะนวดนานๆสักหน่อยปกติอะที่ทำแบบโบราณจะตำในครกเนาะแม่จะใช้ครก โขลกบด แต่กุ๊กไก่ขอใช้ชามดีกว่าคลุกๆเนาะ โอ้ยนวดจนกล้ามขึ้นแล้วจะลดต้นแขนหรือจะแขนใหญ่กว่าเดิมเนี่ย เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เฮ้ย เมื่อย วิธีทอดของกุ๊กไก่นะคะ คนกลัวน้ำมันกระเด็นนะ นี่ ตักใส่ช้อนนะคะ ส้อมแบบนี้ แล้วก็ปาดลงกระทะ
Roy, eh?
ก็เมียทำอร่อยไง
Tua talento, via, che
เมียเก่ง
È vero, sono buonissimi. È vero. Oh, grazie a quei pesciolini che ti ho preso io, eh.
ค่ะ
<laughs> No, comunque ci stanno.
โอ้ grazie anche babbo
Sì, oh, mezzi l'ha presi babbo, mezzi l'ho presi io.
Ecco. มื้ออร่อยพร้อมแล้วนะคะ นี่คือต้มปลาร้าหน่อไม้ แช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ปลาเห็ดหน่อยนึงในจานนี้ปลาเค็มทอดกรอบๆนะ แตงกวาแกล้มสักหน่อยนะคะ ปลาเห็ดจานยักษ์เลยน่ากินมาก นี่พี่มิกเตรียมแล้ว แอบชิมกันไปหน่อยแล้วล่ะ นี่ต้มยำนะคะ แล้วก็แกงส้ม ทั้งน้ำต้มยำ น้ำแกงส้มนะ กุ๊กไก่เอาแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เอามาปรุงเพิ่มนิดหน่อยให้มันแซ่บขึ้นเนาะ
Buono.
ใช่ไหม
Mm,
อร่อย
dai.
พี่มิกบอกนะ ใช้ปลาอะไรทำก็ไม่อร่อย สู้ปลาพวกนี้ไม่ได้ บ้านเรา ใช้ปลาซิวเนาะ ปลาซิว ปลาสร้อย ปลาขาวตัวเล็กๆ แกงส้มนะคะนี่
Buono anche il tom yum.
พี่มิกชอบต้มยำ แกงส้มเนี่ยพี่มิกไม่ค่อยโปรดนะ เดี๋ยวมาดูครั้งนี้จะโปรดไหม น้ำหวานนะคะ ชอบแกงส้มแบบว่าอุ่นหลายๆรอบจะอร่อย เชื่อไหม น้ำแกงส้มที่มีในช่องฟรีซนะคะ เช้านี้เอาออกมาทำนะ กุ๊กไก่เคี่ยวประมาณชั่วโมงกว่านะ ใส่น้ำเพิ่มลงไป ใส่เครื่องเพิ่มลงไปนะคะ ใส่กระชายตำแล้วก็ปลาร้าเพิ่มลงไป แซ่บมาก ไม่รู้แกงส้มที่อื่นใส่ไหม ที่บ้านกุ๊กไก่ที่แม่สอนทำนะคะ ใส่กระชายนิดนึง ปลาร้าลงไปหน่อยนึง ชอบไหมคะ
Sì, non è male.
คำนี้นะคะ
Ma mi piace di più questo.
นอนแน่มาเลย แปลว่าไม่เลวนะ แสดงว่าไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบ กินได้ แต่อันนี้อ่ะ
Ma
ต้องบอกไม่อร่อยดิที่รัก นี่
no, è buonissimo davvero.
แต่อร่อยจริงๆนะเนี่ยพี่มิกเป็นคนขอมานะให้ใส่ถั่วเพิ่มนะคะทอดมันโบราณปกติจะไม่ใส่ถั่วฝักยาวเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่ถั่วฝักยาวอ่ะเป็นถั่วที่นี่นะ
Buono. Seccolino, buono.
ชอบไหมอ่ะ
Sì, però preferisco questo.
นึกถึงนะตอนที่ ช่วยแม่ทำนะ แม่จะมีถ้วยน้ำถ้วยหนึ่งวางข้างเตานะคะ ใช้มือปั้นนะ มือชุบน้ำเนาะกันทอดปลาเห็ดเนี่ยมันติด แต่กุ๊กไก่กลัวน้ำมันกระเด็นนะพยายามไม่ให้มีน้ำนะไม่ใช้น้ำเลยนะคะแม้แต่ช้อนก็ไม่จุ่มน้ำนะช้อนสองคันนะช้อนยาวกับช้อนส้อมนะคะ ง่ายมากวิธีนี้ พวกน้ำแกงส้มน้ำต้มยำนะคะ เหลือเนี่ยกุ๊กไก่แช่ช่องฟรีซประจำเลยนะน้ำก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกัน เพราะว่าบ้านเราอะชอบกินเนื้อมากกว่าน้ำเนี่ยคือเอามาเป็นส่วนประกอบให้มันแซ่บๆเนาะแล้วพอน้ำมันเหลือเนี่ยอย่างแกงส้มต้มยำน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ใส่ถุงแช่ช่องแข็งเลยนะ แล้วเราจะออกมาทำกินก็สะดวกใส่แต่น้ำนะคะไม่ใส่เนื้อนะ ครั้งหน้าเวลาออกมาทำกินเราก็ปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยเพื่อไม่ให้รสชาติมันเซ็งเนาะให้มันหอมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ใส่เนื้อใส่ผักแบบที่เราชอบนะคะอย่างกุ๊กไก่เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือน้ำก๋วยเตี๋ยวจะมีแช่ช่องฟรีซตลอดเลยนะเพราะทำทีละเยอะๆนะคะกินเหลือแล้วก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้สะดวกในการเอามากินในครั้งต่อไปเนี่ยเหมือนกันเลยพวกต้มยำพวกเนี้ยเอามาใส่ ใบมะกรูดใส่อะไรเพิ่มเนาะมันก็หอมแล้ว เอาล่ะ si saluta tutti เนาะ
Mm.
บอกพี่มิกแล้วลาทุกคนกันก่อนเนาะเอาดูดนิ้วใหญ่ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
นี่ที่รักทำแบบเนี้ย
<laughs> Meglio che in Thailandia.
ชิมเลยป้าแกเชียร์มากเลย เนี่ย
Per me sì.
อร่อยเออเนื้ออร่อย
อร่อยไหม
อืมนุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม
นี่ชอบกินกับอันนี้
เออเฮ้ยแม่ลืมได้ไงวะเนี่ย น้ำจิ้มเขาเรียกอะไรนะน้ำจิ้มอาจารย์เอาเปล่าหั่นแตงกวาหอมแดงเอาเปล่า เอาเท่านี้พอมีแตงกวาแกล้มกินแตงกวาด้วยมีอีกนะแม่ปอกให้
แตงกวา
น้ำจิ้มอาจารย์ที่เขากินกับทอดมันไงเขาจะใส่หอมแดงแตงกวาหั่นลงไป น้ำส้มน้ำตาล
คล้ายๆกับที่กินกับไอ้หมูสะเต๊ะป่ะ
หมูเออใช่ประมาณนั้นอะ
ไม่เอาฮะแต่ถ้าแตงกวาสดกินแก้มได้นะ
นั่นไงลูกมีอีกนะเอาปะ หวานแกงส้มว่าไง
ยังไม่ได้กินอ่ะกำลัง
ไม่อยากรู้มากเลยเพราะว่า ลูกบอกว่าแกงส้มเนี่ยยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยใช่ปะลูกชอบแบบนั้น
ใช่
แต่อันเนี้ยแม่ทำใช่ไหม
อืม
คือแม่เคี่ยวตั้งชั่วโมงกว่าเคี่ยวไฟอ่อนๆนะ พอมันเดือดแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับอุ่นนานไงเหมือนกับเข้าน้ำเข้าเนื้อไปในผักอ่ะน้ำแกงส้มอ่ะลองชิมดิแต่รสมันจัดนะเปรี้ยวนะ
Ah,
หุงข้าวหก
questo meglio.
อืม
Aroi aroi.
รู้แล้วแหละ เรอหยุดได้ โอ้โหพี่มิกกินเยอะจริงๆนะเนี่ยวันเนี้ย
แกงส้มไม่ใส่ปลาปะเนี่ย
ตายแล้วตีพุงแตกแล้วมั้ง ปลามันอยู่ในน้ำแกงไงลูก
อ๋อ
ใช้ปลากระป๋องทำนะ
อ่ะ
นี่มีต้มยำด้วย ต้มยำหมึก
อืมชีฟนำเสนอนะคะ กูอุยทำปลา
Tutto merito dei pesci del bacino di Suviana. E anche della mamma, però, che ce l'ha saputo cucinare.
Perché io sono brava a cucinare.
E io a pescare.
แกงส้มเป็นไงลูก
ไม่ปกติแกงส้มที่บ้านยายใครเป็นคนทำ
ยาย
ยายติดหวานนะเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
ของแม่ไม่หวานเหรอ หวานน้อย
ไม่อันนี้มันหวานแบบกลมกล่อมแต่ของยายมันจะออกหวานโดดแบบผสมเปรี้ยวไปด้วยอะ
อืม
ยายติดหวานเปรี้ยวอะ
คนภาคกลางอ่ะกินอาหารค่อนข้างจะติดรสหวาน
เพราะยายคือแบบกินเข้าปากปุ๊บนะเปรี้ยวเสร็จแล้วมันก็จะหวานมันหวานเปรี้ยวๆบอกไม่ถูก
เปรี้ยวหวานนำ
อืมประมาณนั้น
ของแม่ออกเปรี้ยวเค็ม
อันนี้กลมกล่อม
กลมกล่อมอร่อยกว่ายายเหรอเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวจะไปบอกยายก่อนแป๊บนึงนะ
อวดยายอะ
ฮะขม
เอาอวดออก
ขมยายอวดเลยนะขม
อืมอันนี้กลมกล่อมกว่า